ผิวสีนวลละอออ่อน มะลิซ้อนดูดำไปหมดสิ้น สองเนตรงามยามมฤคิน นางนี้เป็นปิ่นโลกา งามโอดดั่งใบไม้อ่อน งามกรดั่งลายเลขา งามรูปเลอสันขวัญฟ้า งามยิ่งภูผาเบ่งบาน คำกลอนดังกล่าวเกิดขึ้นจากเพจของกลุ่มคนเรารักก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยเพจดังกล่าวจะมีการเผยแพร่เรื่องราวของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีออกมาเป็นระยะระยะ โดยมีการอัพภาพใหม่ๆ ที่ก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์รวมถึงการโดยเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 10 และราชินีสุทธิดา โดยเพจดังกล่าวถึงแม้จะมีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกับราชินีนุ้ยสุทธิดา ก็จะต้องมีการตัดภาพของราชินีนุ้ยสุทธิดาออก โดยภาพดังกล่าวที่จะมีการเผยแพร่สื่อ ก็จะต้องมีการคัดกรองและเป็นภาพที่ดูดีที่สุดของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี การวิเคราะห์เรื่องราวผ่านสื่อ ผ่านกระบวนการการเผยแพร่ข่าวสารของทั้งสองฝ่าย ทั้งก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีและราชินีนุ้ยสุทธิดา ยังคงเป็นกระบวนการที่ทั้งสองฝ่ายต่างชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ โดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ความดูดีมีสไตล์รวมถึงการเผยแพร่เรื่องราวต่างๆของแต่ละฝ่าย เพื่อการสร้างความเลื่อมใสศรัทธาผ่านประชาชน ศึกนางในวังหลวงยังคงเป็นคลื่นใต้น้ำและพร้อมที่จะปะทุคลุกกลุ่นได้อยู่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอทุกท่านสุขสมหวังพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ